ครับสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับลุงยิบนะครับผมจะมาเสริมทีมนะครับด้วยนักเตะตำนานอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ เจนาโรกัตตูโซนะครับผมมูลค่า สี่พันสิบ ล้านนะครับ โอ้โหนะครับจะไปนะครับผมอย่าให้ นู่นมันนะครับ ตัดไปนะครับผมแล้วก็รับของรางวัลแบบนี้ไปด้วยนะครับผมอ่า โอเคนะครับ นี่นะครับก็เป็น stat คร่าวๆนะครับผมอ่า โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องขอบอกก่อนนะครับว่าทำไมต้องซื้อเจเนโรกัตตูโซนะครับก็เพราะว่า ถ้ามาอยู่ในทีมลุงยิบแล้วก็ stat จะประมาณนี้นะครับมีความเร็วนะครับ เป็นกองกลางตัวรับนะครับที่มี ความดุดันอึดความแข็งแกร่งก็ใช้ได้นะครับอ่ามีความสมดุลคล่องแคล่วก็ใช้ได้นะครับผมมีนิสัยนะครับมีปอดนะครับเหนื่อยยากแล้วก็เข้าปะทะได้ดุดันนะครับผม ตัวนี้นะครับทำไมถึงซื้อนะครับผมอ่าเดี๋ยวนี้ มาติ๊ก ถูกแล้วก็มากด วัวชุดดูกับตัวนี้นะครับมิคาเอลเอสเซียงนะครับผมนี่ สังเกตดูนะครับ ต่างกันหรือเปล่าอ่า stat ข้างในอาจจะต่างกันนะครับแต่พลังนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดเริ่มต้นเหมือนกันนะครับผม ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเท่ากันน้ำหนัก กาตูโซ่เจ็ดสิบหกเอเซียงแปดสิบก็ห่างกันไม่เยอะนะครับ รูปร่างหนาเหมือนกันนะครับแต่กาตูโซ่ถนัดซ้ายสามขวาห้านะครับ ส่วนเอเซียงซ้ายสี่ขวาห้านะครับผมก็ เอเซียงก็จะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับก็ อ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นิสัยนะครับ กาตูโซ่นะครับมีสองดาวก็จริงนะครับแต่มีเข้าปะทะนะครับสมกับเป็นกองกลางตัวรับสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวา sweeper นะครับกองเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับกองกลางตัวรับก็ได้นะครับผม ส่วนเอเซียงจะนั้นจะเน้นไปทางตัวตัวกลางหรือกองกลางตัวรุกจะมากกว่านะครับผมนี่นะครับที่สำคัญนะครับ เอฟ พี ก็ ยี่สิบสาม เท่านั้นเองนะครับ เอฟ พี ยี่สิบสาม เท่ากับเอเซียงนะครับ มันก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ซื้อนะครับ เราได้ทำฟูลตำนานง่ายขึ้นนะครับผม ขอบคุณครับ